ว่ามันไม่จำเป็นไปจบ story ที่นู่นเพราะมันเล่นกับผมหรอกนะผมไม่จำเป็นหรอก
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฮะกับสตอรี่เข้มๆครับผม
ก็ปล่อยไปตามนั้นแหละ เพราะคุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันคุณจะไปจบ story มาเล่นกับผมเพื่ออะไรถูกปะ
มันทำให้ดูแย่เนาะ
ใช่
อาการที่
แต่เขาก็บอกว่าทางนู้นนะเขาก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วเพราะเขาไม่ได้เล่นประเทศนู้นแล้วไง
อืม
คือแฟนเขาอยู่ที่นู่นไง คือตัวเขาก็ไม่ได้เล่นที่นู่นแล้วอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ
ก็ไม่ได้เข้าไปหาเลย ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วเขาเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ยเขายังโอเคอยู่ไหมเขายังสบายดีอยู่ไหม ผู้หญิงคนคนนั้นนะ
เขาไม่รู้เลยไม่ได้คุยเลย
อ๋อปล่อยเต็มว่างั้น
ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ไม่ได้ติดต่อเลย
โอ้
เขาก็ถามผมอยู่ว่าผมโอเคไหมผมบอกว่าโอเค ผมไม่เป็นไร
โห
สบายมาก
คุณนี้โคตรลูกผู้ชายอะจริง
ครับ
กำหมัดไว้แต่น้ำตาไหลอะ โหหลังไมค์คุณนี้สุดยอดอะจริง
<laughs> ใช่ครับ
ก็เหมือนผมในตอนเนี้ยจริง
คือแบบว่ายอมจบ story ที่นู่นเพื่อจะมาเล่นที่นี่ต่อกับผมอะ
โอ้
คือว่าผมบอกว่า มันอย่างนั้นมันไม่ได้ เพราะคุณกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีเรื่องอะไรกันคุณจะไปจบ story ความรักของคุณที่นู่นมาเพื่อมาเล่นกับผมที่นี่มัน ไม่แฟร์ถูกปะ
ใช
คุณกับ่เขาทะเลาะกันอยู่แล้วหรือว่า มีปัญหากันอยู่แล้วตั้งนานแล้วแต่แบบว่ายังค้างคากันอยู่เราไม่ได้แบบ
ไม่ได้เคลียร์กัน
เคลียร์กันอะไรเงี้ยค่อยว่ากันใช่ปะ
เออ
แต่นี่คือแบบคุณไม่ได้มีปัญหาไม่ได้อะไรกับเขาแล้วคุณจะไป
ใช่
เลิกกับเขาแล้วมาเล่นต่อที่นี่กับผมอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่ถูกปะล่ะ
อืมส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมคิดว่า มันดู น่าเกลียดสำหรับคนคนนั้นจริงๆมันเหมือนกันแบบไม่ให้เกียรติอ่ะเออ
ใช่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  อ่าผมก็เลยบอกว่าปล่อยไปตามนั้นเลย
มันไม่ให้เกียรติกัน
อนาคตข้างหน้าคุณอาจจะเลิกกับเขาคุณอาจจะมาจีบผมต่อก็ได้แล้วเราค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่ก็ได้ถูกปะ
อืม
คือไม่จำเป็นที่จะต้องเลิกกับคนนั้นเพื่อมาเล่นกับผมแค่นั้นเอง
โห คนนี้มันสุภาพบุรุษนักรักว่ะ
<laughs>
จริง ถึงเศร้าอ่ะแต่ผมเศร้าจริงนะคือแบบ
ผมว่าเศร้าผมเศร้าเหมือนกัน
ฟังเรื่องของ เออ แต่ทำไงได้
โคตรแสดอ่ะ
เขาไปแล้วใช่ไหม ก็ต้องยินดีกับเขาแหละเออได้เจอกับคนที่ดี
ใช่ใช่ ว่าตอนนี้เขาก็ถามผมอยู่ว่า
ก็เหมือน
แล้วตอนนี้เป็นไงโอเคไหมเพราะเขากลัวมองหน้าเราไม่ติด
อืม
เราก็แบบว่ามันยังไม่ไปถึงขนาดนั้น คือความสัมพันธ์คือมันเพิ่งเริ่มต้นแต่คือว่าเรายังกลับมาเป็นพี่น้องกันได้มันยังทัน
ก็บอกไปว่า อืม
ประมาณนี้
มันได้เหรอคนที่รักกันแล้วกลับมาจับมือกันแบบเป็นแบบพี่น้องมันได้เหรอ
คือเราเอ็นดูเขาเหมือนน้องไงแต่คือว่ามันแค่ไม่กี่วัน
ท่านผู้ชมตึงอะ
แค่มันเรื่องมันเกิดขึ้นประมาณ2 ถึง 3ประมาณ4 วันอะ วันที่สี่ถึงจะรู้ว่าเขามีแฟนแล้ว แค่3-4 วันเองมันยังไม่ไปไกล
โห3-4 วันสำหรับผมคือเริ่มแล้วนะก็เหมือนผมกับมาชิ
ไม่แต่คือสำหรับผม
ก็เหมือนผมเห็นมาชิตะเลย
เวลาอยู่กับเขามันไม่ได้หวานกันอะไรขนาดนั้นไง
อืม
ก็แบบพี่ไปนี่แบบพาหนูไปนี่หน่อยพี่ ไปนี่ไปตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็เรียกพี่เรียกอะไรกันอยู่ คือยังไม่แบบว่ายังไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นถูกไหม อ่ะผมมันก็คือ ยังไม่ได้แบบ ให้ไปเยอะขนาดนั้น ก็ยังมีความเอ็นดูเป็นน้องอยู่คนหนึ่งอะไรเงี้ย
โห
แต่ถ้าสมมตินะสมมติว่าเขาไม่มีใครเงี้ยเราก็อาจจะพัฒนา เป็นมากกว่านั้นเนี่ย
อ๋อ
อ่าคือในตัวที่ในมุมมองของผมนะใช่
จาก เลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสองว่างั้น
อ่าประมาณนั้น แต่นี่คือเขาบอกเราเร็วไงเราก็ยังอ่ะ
แต่
เราก็ยังแบบความรู้สึกมันก็ยังเป็นพี่ชายได้ไงถูกปะ
โอ้โหแล้ว
ประมาณนั้นนะ
แล้วช่างคิดว่าตอนนี้ผมพอจะเป็นพี่ชายของมาชิตะได้ป่ะ
โอ้โห ดูจากทรงแล้วไม่น่าได้นะ
ใช่ป่ะ
ใช่
มันอาการอักเสบมากอะตอนนี้
<laughs>
เจ็บเจ็บจน
เข้าใจเข้าใจ
เจ็บจนพูดไม่ออกอะเออ
อ่ะฮะ
ทำไมเวลาต้องคุยกันตอนแรกเขาไม่บอกว่ามีแฟนแล้วอะเออ
หรืออาจจะบอกว่าเออยังไม่พร้อมมีใครนะแต่คุยด้วยกันได้อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอย่างถูกปะ
เออใช่แต่นี้เขาเล่น
ไม่พร้อมที่จะมีใครแต่ก็คุยด้วยได้อะไรเงี้ยอ่ะฮะ
เล่นมาไม้นี่คือแบบเจ็บเลยอะ คือเล่นเขาเล่นมาไม้นี้เขาผมเจ็บไปเลยอะโหแบบเหมือนโดนเตะตัดขาแล้วปากคาบดินอะเออตอนเนี้ย โอ้โห เจ็บอะ
อ่า
ไปไม่ได้พูดไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้อีกโอ้โห
<laughs>
ชักหน้าไปถึงหลังแล้วตอนนี้ ตั้งใจทำงานเต็มที่อะจริงตั้งใจทำงานเต็มที่ว่าจะขอน้องเขาแต่งงานไง
เออเรื่องมันเศร้า
เออถ้าเขาแบบ เล่นกับเราจริงไงมากับเราจริงไงเออแต่สุดท้าย มันก็ความคิดนั้นก็มันก็เป็นแค่ความฝันนะ
อ่าฮะ
<sighs> เหนื่อย
แต่ถ้าคิดในแง่ดีนะแค่ได้คุยก็ดีแล้ว
โอ้โห พูดได้ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
แค่แบบว่าแค่ได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบว่าดีใจแล้วอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
แค่ได้คุยแค่ได้มองแค่นั้นก็มีความสุข จริง
อ่า นี่แหละฮะลูกผู้ชาย
แต่หลังจากนี้ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงผมยังจะ
สักวันหนึ่งเขาได้เห็นความดีของเราครับ
ไหวไหม <sighs> ไม่รู้สิเขาอาจจะไม่มองมาก็ได้เพราะว่าผมมันจนไง เริ่มต้นเริ่มต้นมา เข้าเมืองมาผมก็แบบวิ่งไปหาเขาเลยอ่ะเออเห็นแบบสะดุดอ่ะเห็นแล้วสะดุดอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออต้องบอกคนนี้ใช่อ่ะแต่สุดท้ายไม่ใช่อะเออแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยอมรับในการตัดสินใจของเขา เราไม่ได้
อ่าฮะ
ดื้อรั้นหรือไปบีบคอให้ใครมารักได้หรอกจริง
อ่าแค่เราคุยกับเขาเขาคุยกับเราเราก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ มัน สุดยอดอะ อืม ก็ ถ้าช่างเจอเขานะฝากบอกเขาเลย ยินดีที่ได้รู้จักครับ
คือน้องมันเป็นน้องที่น่ารักสำหรับผมคนหนึ่งนะมาชิเนี่ย
ใช่ไง
คือดูรู้จักกันตั้งแต่เมืองเปิดแล้ว
จริง
พอน้องมาสมัครช่าง แต่ตอนนี้ออกไปแล้ว
ถึงเขาโอ้โหแต่เขายังอยู่ในใจผมเสมอเด็
โอเค
โอ้โหแต่ทำไงได้เนาะ เราจะเก็บความทรงจำที่ได้คุยกับเขาไว้แล้วก็กัน
อ่ะฮะ
เรื่องที่ไม่ดีเราก็ไปปล่อยผ่านพ้นไป
ประมาณนั้นครับ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป
ใช่
ผมก็เศร้า
I'm so sad so sad อะ
ผมก็โพสต์ทวิตทุกวันนะ แต่ผมแบบว่าผมโพสต์แบบแนวอังกฤษหน่อย
โพสต์ไปก็เท่านั้น
โพสต์ภาษาไทยแต่เขารู้
โพสต์ไปก็เท่านั้นนะ
ว่าเราเศร้า ผมเลยโพสต์ภาษาอังกฤษไงให้เขาไปแปลเอง
แต่ เขา แต่เขาก็ไม่กลับมา อันนี้เจ็บกว่า ใช่ โพสต์แทบตายแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมา ก็เหมือนคนหนึ่งเทใจให้แต่คนหนึ่งเททิ้ง
ใช่ฮะ
มันไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ มันรู้สึกแย่ แต่ ไม่รู้ว่า แต่ผมก็จะไม่จมกับความรู้สึกนี้ นานหรอกครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรายังมีเป้าหมายที่มากกว่านั้น ความฝันผมมันไม่ได้หยุด
เราต้องไปต่อครับ
ใช่ มันไม่หยุดแค่ผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนเดียวไม่สามารถหยุดความฝันผมได้
เสียใจได้ครับแต่ต้องไปต่อ
ใช่
ไปจอดในอู่เลยนะครับ
โอเค
อู่ดีกว่า
ไป
ข้างนอกเริ่มหนาวแล้ว
ใช่
จอดในอู่ได้เลยครับ
โอเคครับท่านผู้ชมฮะ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Story คนๆเข้มข้นนี้ไง ยืนคุยกันถ้าคุณชอบแบบ Serious Role Play นะ ผมจะพยายามสวมบทบาทให้ดีที่สุดนะครับผม หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะ <coughs> แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดติดตามได้นะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย